นี่
นะ
พี่เนียมานี่
นะ
พี่เนียมา
คุณวันนี้ today คุณให้ได้ให้กำลังใจพี่เน็กแล้วหรือยัง พี่เน็ก บ้านโดนโจรปล้น
ไม่เข้าใจ
ก็in heart have a four room.
อ่า you have a forum.
Yeah, two room send blood and other two room send black blood.
哎呀， home.
ผมอธิบายถูกไหมวะเนี่ยใช่ไหมมัน
แต่ว่าแล้วไม่มี forum. I just one home,
โจรโจรโจรขโมย
one room.
นี่ขโมยใส่ ครบ
อ่า
ว่า
ดู
อัพอัพ
แฟนกูวิดีโอแล้ว
อัพอัพ อัพอัพพี่แน็กอยู่ห้องขุยอันนะมึงเล่นอะไรระวังนะ
อ๋อขอโทษครับ
<laughs>